วันนี้เริ่มต้นได้ดีแล้วเนี่ยฉันรู้จัก ผู้จัดการอู่เขาชื่ออะไรนะแดนเก้า แดนเก้าอะไรสักอย่าง
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never.
ยาฮูอยากจะไปปาร์ตี้ริมทะเลแบบว่าคือลือไหมนะ เฮ้ย จริงเหรอ มาถึง วันแรก ก็ชวนผมปาร์ตี้เลยเหรอ ปาร์ตี้ริมทะเล แต่ น่าสนใจดีแฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับ ดาวิน ด้วยแหละ เจอกันที่ตกปลา เขาบอกทำงานที่ อู่คุณ เอาล่ะกูไม่น่าจะได้ตกปลาแล้ว ชวนดาวินไป ปาร์ตี้ริมทะเลดีกว่าวะ <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์ เยี่ยมไปเลยดูเหมือนว่าเราจะมีอะไรดึงดูดกันอยู่ แง่ๆ <laughs> ดาวิน
อ๋อส
ฉันมีอะไรจะเล่าให้นายฟังด้วยแหละ
ฮะ
เมื่อกี้
มีอะไรด้วย
คุณชัดเขาทัก message มาเนี่ย แล้วก็บอกว่าสนใจจะไป
อ่า
แบบว่าปาร์ตี้ริมทะเลหรือเปล่า
ไหนผู้จัดการลองเล่ามาสิ
มาพอดีเลย
โย่ได้คุณนี่วัยรุ่น ใช่คนที่จะไปปาร์ตี้ริมทะเลหรือเปล่านะนี่ใช่
เพราะแต่พี่ลองอธิบาย งานมาหน่อยสิ
เดรสโค้ดก็คือชุดว่ายน้ำบวกกับกำไลสีแบบเนี้ยเห็นป่ะ
ให้
แบบนี้
ถ้าผมไม่ใส่
ตายเถอะ
แบบนี้
กำไรได้ป่ะ
ถ้าไม่ใส่เขาว่ากันว่าสาวๆจะไม่มองในงานนะ
ก็คือไม่เข้าธีมเขาใช่ไหมล่ะ
โอ้ส
ประมาณนั้นแหละ
ก็ยังไงนะ
ขอบคุณสำหรับ follow นะครับ
ถ้าคุณอยากให้สาวเหลียวคุณก็ต้องไปใส่กำไลสีอย่างไงแล้วมีตั้งหลายสีนะมีสีลุ้งด้วย
ได้
มันคือ นายเคยไปงานอะไรแบบนี้ไหมไอ้ดาวิน
อืม ฉันก็เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนะเมื่อก่อนนะ
เออ ฉันมาเหยียบหมู่เกาะ ตรงนี้เป็นครั้งแรก รู้สึก ประหม่าแฮะ
อ่าแต่นายต้อง
ไม่รู้จะทำตัวถูกหรือเปล่านะในงานน่ะ เออ นายจะไปด้วยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวฉันต้องไปแต่งตัวใหม่นะตัดทรงขึ้นหน่อย
โอ้ งั้น ฉัน ขอเกาะติดนายไปแล้วกัน
ได้เลยอะแต่เราต้องขอแวะอู่ก่อนนะ
ได้สิ
จอมแจมจอมแจมน่ะ
เออพี่แชท
เออ
ถ้าจะไปผมขอแวะอู่แล้วก็จัดทรงรถหน่อยได้ไหมอะ
ทำอะไรอ่ะ กูจะไปทำอะไรอ่ะเออ
เออ ก่อนจะสาวจะเหลียวมองคนนะตอนมันต้องมองรถก่อนสิ
เขาไม่เอารถไปจอดแถวนั้นแหละเขาให้เก็บรถไว้
ว่าไงนะ
เขาไม่ให้
ให้ตายเถอะ
คุณเอารถไปโชว์หรอกนะ
ทีนี้รถเท่ของนายก็ไม่ได้โชว์แล้วดิดาวิน
โอ้ โอ้
ถูกต้องอ่ะ
ผมตกปลาที่นี่ดีกว่า
แต่เขาอนุญาตให้เอา BMX ไปได้
ไอ้เด็กไม่เอาไม่เท่
บ่ายไปดูที่ไป งานของดีอะไม่ไปสนใจอย่างนั้นนะคุณทำไมสนใจคุณก็ลองเปิดแอปเบอร์ดี้ดูสิ
ไปก็ได้
เฮ้ย
นี่แอปเบอร์ดี้เห็นไหมโพสต์แรกนี่ล่าสุดเลยเออไม่ใช่นี้ไม่ใช่มินิเป๋าอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นี้
เดี๋ยวผมลองส่องดูดีกว่า
อันที่สองเนี่ยคุณเห็นไหม9 นาทีที่แล้วอะมันเขียนว่า dress code ชุดว่ายน้ำบวกกำไลเรืองแสงอะแต่คุณเห็นรูปทางขวาไหมล่ะ ตอน9 นาทีที่แล้วอะลองเลือกดูที่
Dress Code ชุดว่ายน้ำเรืองแสง
ไม่ใช่นะ
รูปที่สองนะรูปอันขวาน่ะกดตูดเข้าไปเลย
โว้ว ธีมแบบริมหาดกำไลเรืองแสง
ถั่วต้ม
วู้
ของดีเริ่มต้นต่อจากนั้น เขาบอกกันว่ามีของกินไม่อั้นรวมถึงแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ดาวินนายว่าไงนะ นาย
งั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวกันดีกว่าป่ะ
อะ
ถ้าของกินไม่อั้นแล้วก็นะ
นายไม่คิดหน่อยเหรอ
ไม่ต้องห่วงฉันโดนตกซื้อเรียบร้อย มาแล้วพี่
โว้ว
ไปมาพี่เปลี่ยนเสื้อได้เลยเอาให้ติดให้มันตรงธีมกับว่ายน้ำอ่ะ
ชุดว่ายน้ำ
อย่าลืมใส่กำไลพิเศษด้วยล่ะ
ใส่กำไล
อยู่ในสต็อก bracelet เนี่ยเบอร์8นะในตู้นั้นน่ะ
เบอร์ 8โอเค นี่แหละแล้วก็กำไลแขนเลือกสีหน่อย สีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วกันอ่ะ โอเค โอ้ เรียบร้อยแล้วแหละฮะพอได้หรือเปล่าเนี่ย
ชีได้นะคิดว่าได้เลยล่ะ
มันต้องอย่างงั้นมันต้องอย่างงั้น
อาจจะต้องสีสดใสหน่อยก็เลยเลือกเป็นสีนี้ละกันฮะ
เอาละไปกันดีกว่า อ่า
โอ้แต่ถ้าคุณอยากจะโชว์กล้ามขาของคุณก็ไปถอดที่งานก็ได้น่ะ
มันต้องได้ถอดด้วยเลยครับ
เผื่อว่าสาวๆเขายุให้คุณถอดไงแล้ว
ให้ตายเถอะผมคงไม่กล้าที่จะถอดต่อหน้าสาวๆหรอกนะฮะผมขี้อายเนี่ย
เออ
อืม
สาวๆเขาชอบคนขี้อายขี้อายอย่างนี้แหละ
ว่าแต่ พี่เราฝากระโปรงไปไหนอ่ะ
เรียกว่าไล่เบาอ่ะ
โอ้ โชว์เครื่องกันเลยทีเดียวอะ
ทำให้เครื่องมันเบาๆแล้วก็ซิ่งๆกันนะ นั้นนะพวกคุณเห็นได้ยังอ่ะ
โอ้ นั่นมันคืออะไรนะฮะ
โอ้
มันคืออะไรกันนะไปดูที่ ไหนไหนไหน
เอ้าเหมือนจะมีคนยืนอยู่ริมทะเลเยอะนะ
เออผมสายตาสั้นอะมองไม่เห็นเลย
<laughs> สายตาสั้น
เออมันจะถึงแล้วเนี่ย กลายเป็นบ้า โอ้ผมเห็นคนเต็มเลยอะ
โอ้
เขาบอกว่ามี banana boat ด้วย
ว่ายังไงนะ
เรือกล้วยน่ะเรือกล้วยอ่ะ
แล้วมีมวยทะเลหรือเปล่านะแล้วเขาไปจอดรถกันตรงนู้นนะพี่
ก็มีคนประกาศนี่นะว่า เอารถมาจอดบนทรายฝ่าฝืนมีโทษปรับ
แล้วมันทรายไหมอ่ะนั่นมันทรายไหม
มันโดนปรับแน่พวกนี้ โดนปรับ
เขาไม่ได้มันทรายแต่มันเป็นถนนน่ะมันจะมาต่อย
โบ้ มีแสงสีเสียงระยิบระยับเนี่ย
โอ้ยอยากไปเล่นสไลเดอร์จังเลย
อุ๊ยมีสาวใส่แบบ ชุดว่ายน้ำกันเต็มเลยเนี่ยดาวิน
ดูกินให้เต็มที่เลย
อาจจะไม่เข้าธีมกับเขาเนี่ยดิ
เข้าธีมสินะอย่าไป
ถอดกางเกงเร็วถอดกางเกง เบียร์กับแกล้ม ขอบคุณครับขอบคุณครับว่าแล้วก็โซ่เลยแล้วกัน ยำแตงกวาอย่างนั้นเหรอ ว่าแล้วก็ต้องดกเบียร์เพื่อความเมา
สวัสดีครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ก็ชอบ
เมา
เมาแอเลยผมเนี่ย
สวยเลยละกัน
ขออีกสักป๋องแล้วกัน
เฮ้ยพี่ระวังเมานะ
ไม่เมาไม่สนุกสิดาวินคุ้ง เอาละเราไปลุยเลย
โอ้โหเรือสามป่อง โอ้ มีเรือกล้วยด้วยเหรอ
มันขาดหนึ่งคนอ่ะพี่เขาให้
ไป
<laughs>
ดาวินนายไหวหรือเปล่าเนี่ยดูนายจะ ทรงตัว ไม่ค่อยได้แล้วนะ
เดี๋ยวแม่งวิ่งร้องไห้กับพี่เชื่อสิ
ของเดียว
อึ๊บ
ตายเอ้ย
นี่ไม่ไปรอหรอต่อไปเขารอบเราวะนะ
ให้ตายเถอะ มัน เบียร์ที่นี่มันกี่แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หมอได้แม่งส่งผมอยากกับโกคู
เอาไปรุ่นน่ะมันแสดงที่ไหน
เฮ้ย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 อะไรวะ ลิ้นเปรี้ยเล็กน้อย
อะไร
นะ แล้วพี่หนิงคุ้ง
อุ้ยเชี่ย
อยู่ไหมนะ
โอ้
นายสนใจไปเล่นเจ้านั่นไหมเนี่ย
ไม่อะไร
มาแล้ว
จะได้เต็มอ่ะ
นายอยากได้ทรงผมเหมือนเขาไหม
ไปไหนแล้ว
ไม่เป็นไรเราฉันว่าทรงผม
ไม่น่าไหวนะเจ๊ เดี๋ยวผมสีทรงหมด
โอ้กาวขนาดนี้มันไม่น่าจะเปียกด้วยซ้ำเนี่ยเอาจริงๆนะ
ผู้จัดการนะผู้จัด
พี่ชัดไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นสิคนนั้นเข้าไปเรื่อยแหละฉันดูทรงแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นคนฉอเลาะนะ พูดจาไปเรื่อย ก็คงจับทางไม่ค่อยได้หรอก
ใช้คำศัพท์ได้ทันสมัยมากเลยนะ ไอ้ชอดอที่มันแปลว่าอะไรนะ
ครับ
โอ้เวนทำไมเดินท่านั้นน่ะ
โอ้มาโกะอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงนี้
นายรู้จักนี่ยังเนี่ย เขาเพิ่งลงเครื่องมานะชื่อคุณ มาโก้
สวัสดีครับ ผมมาโก้ฮะ
กับผมมิวสิกนะคามุระนะครับ
โอ้อยากจะเซ็ตผมแบบนี้บ้าง
ยินดีที่ได้รู้จักครับ เช่นกันครับผม
เท่จริงไม่จริงนะ
อยากจริงเหรอรุ่นพี่เปลืองกาวหน่อยนะ
เหมือนกันว่าผม
แต่แบบ
เหยียบบนเกาะยูเมะครั้งแรกก็ เจอ คุณชัดเขา ครั้งแรกเลยนะฮะ แล้วเขาก็ พาทัวร์ไปเรื่อย
ใช้ประมาณ35กระป๋องอะ
ว่าแต่ตอนนี้ใช้รถอะไรอยู่นะครับ
สองกระป๋องสองกระป๋องเซ็ตอีก
ผมมี เบสป้าคันนึงนะฮะ
สามก็เอาไว้ดม
ยืมเจ้า
มันก็ดีกว่า
หรือเปล่านะครับ
เดินหรือวิ่งได้นิดนึงนะฮะ
พอดีว่ากับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับ evo 6เลยนะครับ
แต่ว่า
เกรงใจเป็นว่าไม่เป็นไรนะครับ พอดีว่า ดาวินนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
เขา
ฉันขอไปมันก่อนนะ
แนะนำให้ผมไป ทำงานตกปลา แล้วก็ได้ตังค์มาจำนวนหนึ่งแล้วนะฮะ อีกไม่นานก็คง อาจจะซื้อรถเป็นของตัวเองได้นะครับ
ว่าแต่จะซื้อรุ่นอะไรนะครับ
เดี๋ยวผมให้ คุณชาร์ตกับดาวินเขาแนะนำก็ได้ครับ เพราะว่าเขาทำงานที่อู่เนี่ยเขาน่าจะรู้จักพวกรถเยอะนะครับ
ว่าแต่จะไปไหนต่อหรือเปล่านะครับ
โอ้คงเดินดูบรรยากาศแถวนี้แล้วก็ ซึมซับบรรยากาศนะครับ
ยังไงก็
มาวันแรก
โชคดีนะครับ
ใช่ครับ
มีอะไรจะให้นิดหน่อยนะครับ
โอ้ อุ้ย มิวสิกนะครับ
ผมสนับสนุนนะครับ
อ๋อ มันเป็นจำนวนเงินที่เยอะเป็นบ้านเลยนะครับ
จำนวนไม่มากแต่ ผมก็ให้ด้วยใจนะครับ
มันเยอะมันเยอะมากเลยนะฮะ
ไม่เป็นอะไรนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk.
ให้พี่เล่นด้วยละ
พี่มาดารู้จักเจ้าหมอนี่หรือยังอ่ะ
นี่
สวัสดีฮะ
คนนี้ก็คือ
สวัสดีครับ
ผมมาโก้นะฮะ เพิ่งจะ เหยียบลงบนเกาะยูเมะวันแรกนะฮะ
โอ้
มาโก้อะที่พ่อเป็นนักกีตาร์เม็กซิโกอะ
เออ
อยู่กับคุณยาย
เอ๊ะ
โอ้
ที่คุณยายนี่ผมยาวๆไหม
ฮะผมสั้น
อ๋อที่ตัวขาวๆเลยปะ
ฮะเฮ้ยผิวสีแทน
โอเค
เข้าล็อกเฉย
จริงไหมเนี่ยรุ่นพี่
นี่แหละที่ฉันบอกนายแนะนำไงถ้าเจอพี่เชษก็จะเจอพี่ไมดะ
อ๋อ ที่นายเล่าให้ฉันฟังใช่ไหมดาวิน
ใช่
อ๋อ ที่บอกว่าเขากกไข่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่เรียกว่าสองคนนี้เขาเป็นรุ่นโตในอู่
เอ้า
แต่เก้าเลยทีเดียว
เห็นไหม
คือ
ดูจากสีเสื้อมีหยินก็ต้องมีหยางอะ
เวลาเราผีป่ะเดี๋ยวพาไป
ฮะ มีล่าท้าผีด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ที่ไหนนะ
ที่ไหนอะ
ในห้องอะ
ฮะ
เฮ้ย
ผีอะไรอยู่ในห้องวะ
ผีผ้าห่ม
ผีผ้าห่มซะด้วย ให้ตายเถอะ ฉันไม่เคยได้ยินเลยนะ ผีผ้าห่มเนี่ย
ไม่เคยเหรอ
ใช่
แต่ผีผ้าห่มมันจะ เรียกว่าไงอ่ะมันจะไม่อยู่ห้องผู้ชายอ่ะมันจะอยู่ห้องผู้หญิงอย่างเดียว
เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ ไม่นายพาฉันไปดูได้หรือเปล่า
โอ้แปลว่า
ห้องฉันมันไม่มีเลยดินี่ลองห้อง
ให้ตาย
ใช่เหรอ
แจ๊ะ
อะไรของเขาวะเนี่ย
เจ้าเสื้อเขียวเนี่ยมันยังอยากเห็นผีผ้าห่มอ่ะพามาเขาไปดูหน่อยดิ
เอ้าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะ คือ เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ผมแค่สงสัยแค่นั้นเองแหละ
อ๋อ
นายอยากเห็นไม่ใช่นะบอกพาไปดูเลยเนี่ย
ไม่ ฉันแค่สงสัยนะ ฉันบังเอิญว่าเป็นคนสงสัยแล้วก็ พอสงสัยแล้วมันก็ต้องพิสูจน์ไง ใช่ ไม่งั้นมันจะสงสัยอยู่ในหัววนอยู่อย่างนั้นน่ะนายเคยเป็นหรือเปล่า
ไปกับพี่สาวเขาเนี่ย
เออ
ฉันให้ฉันพาไปไหนแล้ววะนะ
ฉันบอกว่าผีผ้าห่มมันจะอยู่ในห้อง เขาก็เลยอยากเห็นผีผ้าห่มเนี่ยพาไปห้องเธอ
ฉันไม่มีห้องอะดิ
ใช่เหรอแล้วเธอมีอะไรอ่ะ
ฉันไม่ฟังหรอกนะ
ฉันนอนโรงแรมแคปซูลอะ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมีผ้าห่มปะ
เอ้า บังเอิญว่าผมก็ผมก็เพิ่งบินมา
ไม่มีนะ
ไม่มีอย่างนั้นเหรอ
ยังไม่มีที่พักเลยนะฮะ ไม่ทราบว่าไอ้โรงแรมแคปซูลเนี่ย เราสามารถไปเช่าได้ที่ไหนนะฮะ
นู่นน่ะร้านยาเลยนะ
เอ้า
เยอะ
คืน
ได้แคปซูลแบบไหนนะ
เสียงเขาเท่เป็นบ้าเลยว่ะ กูแพ้เสียงเขา
เอ้านายทำไมทำอย่างเงี้ยอุตส่าห์หามาให้แล้วเนี่ย
โอ้
ผีผ้าห่ม
ไม่ไหววะฉันแพ้เสียงเขาว่ะให้ตายเถอะ
ไอ้เสียงน่ารักใช่ปะล่ะ
เสียงเขาเท่เป็นบ้าเลยอะฉันแพ้ทางผู้หญิงเสียงเท่ว่ะ
นายชอบใช่ป่ะ
เอาจะบอกอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะมันเพิ่งเจอเขาครั้งแรกแหละเพิ่งได้ยินเสียงเขาเนี่ย
อ๋อชอบไม่ได้แต่ประทับใจใช่ปะล่ะ
ฉัน อ่ะคงประมาณนั้นหรือเปล่า อธิบายไม่ถูกแฮะ
ฉันมีเบอร์อยู่เอาปะล่ะเดี๋ยวเอาให้
เอ้ย ไม่เอาเนี่ยเขาไม่ได้เอาให้ฉันนี่ ฉันจะถือวิสาสะไปเอาเบอร์เขาจากคนอื่นมันดูแปลกไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาดีกว่า
ไม่แปลกหรอก
เอาไว้ ถ้ามีโอกาสขอจากเขาน่าจะดีกว่าหรือเปล่า
อ่าเขาไปไหนแล้วขอให้ฉันขอให้บ้างหรือนายขอเอง
โอ้ ไม่เอานะไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเฮ้ยนายถ้าเขาได้ยินนี้เขาเสียใจแย่เลยนะนายบอกไม่เอาดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเว้ย
นายจะหมายความว่าคือไม่เอาเขาน่าจะดีกว่าอย่างนี้เหรอโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันหมายถึงว่า มันอาจจะ เร็วไปนะกลัวเขาแบบว่า กลัวเขาตกใจนะ
ไวไปเขาอาจจะชอบไวๆก็ได้นะ
เออ ไม่ไม่รู้อ่ะฉันเกรงใจเขาเนี่ย ฉัน
เฮ้ย เขาชอบนายอ่ะ
เออ นายจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะเขาไม่ได้แสดงทีท่าจะชอบ ฉันซะหน่อยนะ
เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงห้าวนะปากแข็งอ่ะ นายดูไม่ออกอ่ะดูจากการพูดจาของเขาดิ
เออ ฉันดูไม่ออกแฮะให้ตายเลย
ความเงียบก็อย่างนี้แหละ
<laughs> อะไรนะ